สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ รู้จักตัวตนของพี่ปูผ่านคลิปดีๆของพี่ปูได้เลยค่ะ ไปชมกันเลย เห็นไหมคะที่พี่ปูจุ่มไปในน้ำร้อนว่าคืออะไรนะคะ นี่คือสะเดาค่ะ แม่พี่ปูเป็นคนชอบกินสะเดาเผาไฟกับแกงป่ามากเลยนะคะ แต่ด้วยความคิดของพี่ปูว่าสะเดาเผาไฟตอนนี้นะคะ ด้วยความที่อายุเยอะๆพี่ปูไม่อยากให้กินของเผาไหม้อะนะแต่ว่าโบราณเขาก็กินมาแบบนั้นนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ได้กินทุกวันด้วยแต่ว่าพยายามเลี่ยงให้เขาได้เราก็เลี่ยงนะคะ พี่ปูใช้สะเดาลวกไว้ก่อนนะคะ อยากรู้สิว่าพี่ปูจะทำเมนูอะไรนะคะคลิปนี้พี่ปูเคยทำไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่เป็นกล้องตัวเก่านะคะ ความแจ่มความใสไม่มีคิดว่าเป็นคลิปที่ทำง่ายๆสั้นๆนะคะ ถ้าพี่ปูไม่โม้มากจนเกินไปนะคะ ก็จะไม่เสียเวลานะคะ แม่พี่ปูถามว่าจะแกงให้กินเมื่อไหร่นะคะ พี่ปูก็บอกว่าแล้วแต่แม่นะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่กินด้วยแน่นอนนะคะ ปกติพี่ปูจะเป็นคนเตรียมวัตถุดิบพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบยี่หร่านะคะ หรือว่ามะเขือพวงนะคะมะเขือขื่นนะคะ หรือบางที่เรียกมะเขือหืน อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วพริกอ่อนกระชายนะคะ ปกติพี่ปูเป็นคนเตรียมเองนะคะ แล้วพอแม่ถามว่าจะทำให้กินเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ พี่ปูบอกแล้วแต่แม่แม่ก็บอกแม่ไม่รีบค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชมแม่ไม่รีบนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมาหมดแล้วค่ะ โดยที่พี่ปูไม่ต้องทำอย่างนี้รีบหรือเปล่าเอ่ย เรามาช่วยกันตัดสินใจสิแล้วนี่นะคะ ปลาค่ะ เป็นปลาสับที่แม่ไปออกมาเองนะคะ จากตลาดนะคะ ดูสิถุงตั้งแพงเห็นไหมเดี๋ยวเราจัดให้เขาเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาไม่รีบค่ะ บอกแล้วนะคะว่าอย่าสงสัยในพริกแกงของพี่ปู พอบางคนอาจจะคิดว่าทำไมพี่ปูไม่ผัดน้ำมันนะคะ ตอนที่พี่ปูหาพริกแกงนะนะคะ พี่ปูผัดน้ำมันไปแล้วนะคะ แล้วสวที่บ้านเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องเติมความสวยความงามอะไรให้มากนะคะ อะไรลดไปได้เราก็ลดไปนะคะ อะไรที่เพิ่มมาได้หรือว่าเป็น สิ่งที่ดีสำหรับสุขภาพเขาเราก็ต้องดัดแปลง เช่นสะเดาเผาไฟวันนี้พี่ปูไม่เผาให้นะคะ พี่ปูใช้ลวกแทนนะคะ แม่ชอบกินก็พยายามบอกกับแม่ว่าอะไรที่มันควรจะกินได้ใน วัยสูงอายุของเราแบบนี้นะคะ พี่ปูจะเด็ดใส่นะคะ เขาก็เด็ดใส่ของเขาแบบนี้แหละค่ะ พี่ปูไม่รู้ว่าบางสถานที่เรียกว่าอย่างไรนะคะ บางทีเราก็เรียกว่าแกงสับนกทำไมเรียกแกงสับนกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันก็คือแกงปลานี่แหละ เขาใส่เป็นก้อนเขาก็ไม่ชอบเลยนะคะ เราก็ต้องใส่แบบนี้แล้วก็อาหารที่เป็นอาหารที่ทำจากปลาเนี่ยนะคะ พี่ปูถือว่าผู้สูงวัยกินได้ดีกับสุขภาพมากนะคะ ในระหว่างที่เริ่มเดือดนะคะ พี่ปูจะใส่ผักที่แม่เอ่อเด็ดไว้หรือว่าเตรียมให้พี่ปูเนี่ยทุกอย่างลงไปนะคะ ท่านผู้ชมคงเห็นว่าน้ำเนี่ยนะคะยังน้อยอยู่เพราะว่าพี่ปูจะไม่เติมนะคะแกงพวกนี้ใส่น้ำจึงน้องไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะค่อยๆเติมน้ำให้มันพอดีนะคะในระหว่างนี้เราก็ใส่ไปเลยค่ะปะติดปะต่อกันนี่แหละน้ำปลานิดนะคะ น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งค่ะ บอกแล้วพี่ปูก็ติดใส่น้ำตาลนะคะแต่ว่าไม่ได้หวานแกงพี่ปูนี่ไม่เคยออกหวานนะคะพี่ปูคิดว่าแค่กลมกล่อมนะคะ และแล้วพี่ปูก็ไปรินน้ำทิ้งมาแล้วนะคะนี่นะคะเม็ดมะเขือนะคะพี่ปูต้องใส่นะคะเพราะว่าแม่พี่ปูชอบค่ะ ในระหว่างนี้ก็มีการแอบชิมนะคะว่ารสชาติได้อย่างใจเราคิดหรือยัง พี่ปูจะเติมน้ำไปนิดหน่อยแล้วนะคะ ความสุขของมะเขือนี่แล้วแต่บ้านใครบ้านมันนะคะพี่ปูเคยบอกแบบนี้เสมอนะคะเพราะว่าสวบ้านพี่ปูเยอะนะคะเพราะฉะนั้นสีมะเขืออาจจะสลดหน่อยเพราะพี่ปูจำเป็นต้องให้เขานิ่มนิดนึงนะคะบางคนชอบกรอบๆก็คือแค่ผัดๆก็เอาขึ้นได้เลยนะคะเป็นความชอบและเป็นความเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะคะ นี่เลยพี่ปูอวดก่อนเลยเห็นไหมความที่ฟันเขาระดับไหนนะคะดูเขาตัดใบยี่หร่าเป็นชิ้นเล็กๆสิคะแม่พี่ปูเพราะเขาบอกว่าเวลาเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยมันทำให้กลิ่นนะคะหอมฟุ้งกระจัดกระจายนะคะ ถูกใจเขานั่นแหละ พี่ปูจะใส่ ลงไปแล้วนะคะ พี่ปูทำอะไรยากไหมคะเนี่ยไม่ยากใช่ไหมเราแค่มาแชร์วิธีการทำของแต่ละบ้านก็แล้วกันนะต้องบอกแบบนั้นนะจริงๆเวลาแกงแห้งๆเนี้ยมันเหมือนเขาเรียกอะไรนะถ้าบางบ้านเขาก็คงเรียกว่าผัดเผ็ดมั้งเพราะว่าถ้าเป็นแกงสับอย่างนี้แม่พี่ปูไม่ชอบให้น้ำเยอะนะคะแต่ว่าใครจะใส่น้ำเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะในความชอบของแต่ละบุคคล พี่ปูก็จะปิดคลิปเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ